ฉันหวังว่าคุณคงทำได้ ราชินีแห่งขุมทรัพย์แดงตอบแล้วออกจากเกม มาคนเดียวในการต่อสู้เพื่อจักรพรรดิ จุดประสงค์ของเธอไม่ใช่เพื่อจะเป็นจักรพรรดิ เขามาที่ตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองแต่ไม่คิดว่าจะโดนฉีซวนแห่งเผ่าสัตว์ประหลาดนกกระเรียนมงกุฎแดงตัดขาด เขาชอบอะไรในตัวเธอ เธอไม่สามารถเข้าใจได้แต่มันเกี่ยวข้องกับการแสดงของเธอกับดาบ และเธอยังคงมีจุดแข็งที่ซ่อนอยู่ซึ่งเธอไม่ได้ใช้ อย่างไรก็ตามในฐานะกลุ่มมดกลืนนภาครั้งแรกที่เขาติดต่อกับโลกภายนอก เขาได้รับความโปรดปรานจากเขาความรู้สึกนี้ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นสำหรับราชินีสมบัติแดงที่เป็นเหมือนกระดาษเปล่า การแข่งขันระหว่างฉีซวนกับสตรีขุมทรัพย์สีแดงจบลง การแข่งขันรอบแรกผ่านไปแล้ว แปดจากเก้านัดและผู้เข้าแข่งขันหญิงทั้งหมดจบลง ความสัมพันธ์ระหว่างการเลื่อนตำแหน่งเมนเตไซ คืออะไร ดังที่จักรพรรดิวูทงกล่าวนางฟ้าหญิงโดยทั่วไปไม่ทรงพลังเท่านางฟ้าชาย ซึ่งเห็นได้จากผลการแข่งขันนัดนี้ อย่างไรก็ตามเนื่องจากเสี่ยวเหมยเลือกหมิงเย่และอัตราส่วนของผู้เล่นชายและหญิงไม่สมดุล เกมสุดท้ายนี้จึงกลายเป็นที่น่าสนใจ เผ่ามังกรแสงซูอันยูกับฟีนิกซ์อมตะวู่กวนจู เมื่อทั้งสองฝ่ายก้าวขึ้นไปบนเวที เหล่านางฟ้าในกลุ่มผู้ชมที่ง่วงนอนเล็กน้อยหลังจากดูเกมทั้งแปดเกมต่างก็ตื่นเต้น ราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งมังกรสว่างซูอันยู ฉันได้ยินมาว่านี่คือตระกูลมังกรที่จะสืบทอดเมืองคริสตัลในอนาคต แม้แต่ศิษย์ที่ปิดสนิทของจักรพรรดิปีศาจคริสตัลเมื่อเขายังมีชีวิตอยู่ การดำรงอยู่ของจักรพรรดิคริสตัลคืออะไร แม้ว่ามันจะล้มลงแต่ในสภาศาลบรรพบุรุษเสาหลักสวรรค์จักรพรรดิที่เป็นของราชาอสูรคริสตัลนั้นอยู่เหนือเสาจักรพรรดิสวรรค์ใดๆ เหล่าสาวกที่ปิดประตูที่จักรพรรดิผู้นี้บ่มเพาะจะมีกำลังแบบใด ในรอบแรกซูอันยูแทบจะไม่ได้ยิงเลย และกอบลินที่เล่นกับเขาจะยอมแพ้ เมื่อเผชิญหน้ากับสาวกของจักรพรรดิคริสตัลราชาปีศาจที่โชคร้ายไม่มีความตั้งใจที่จะต่อสู้เลย และพวกเขาทั้งหมดเลือกที่จะยอมแพ้ทันทีที่พวกเขารู้ว่าไม่มีทางชนะได้ นี่คือพลังของจักรพรรดิปีศาจคริสตัล แม้ว่าเขาจะล้มลงเขายังคงเป็นจักรพรรดิองค์แรกในประวัติศาสตร์ของราชสำนักบรรพบุรุษ ในอีกด้านหนึ่งวู่กวนจูในชุดคลุมสีทองและสีแดงนั้นไม่เกี่ยวข้องกับจักรพรรดิปีศาจอมตะผู้ยิ่งใหญ่เพียงจากรูปลักษณ์ของมัน จักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่มีผมยาวสีแดงทองและดวงตาสีแดงทอง ในขณะที่วู่กวนจูมีผมสีดำและตาสีดำ จากการปรากฏเลือดของเขากลายพันธุ์อย่างแน่นอน ส่วนการกลายพันธุ์แบบใดถังซานยังคงไม่ไม่รู้จะทำอย่างไรรู้สึกไม่ได้ เกมก่อนหน้าของเขาจบลงอย่างสวยงาม สิ่งเดียวที่ทำให้ถังซานรู้สึกผิดเล็กน้อยก็คือเปลวไฟของเขาดูเหมือนจะไม่ใช่ไฟฟีนิกซ์ธรรมดา การต่อสู้ระหว่างเผ่ามังกรและเผ่าฟีนิกซ์ไม่ว่าผลขององค์การต่อสู้ครั้งนี้จะออกมาอย่างไร โดยพื้นฐานแล้วจะถูกบันทึกไว้ในการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในราชสำนัก อย่างน้อยในช่วงเวลาสั้นๆก็จะถูกดัดแปลงเป็นหลายๆเวอร์ชั่นโดยกอบอลินนับไม่ถ้วนและการนินทาภายในเผ่าพันธุ์หลัก การต่อสู้ของมังกรและฟีนิกซ์การต่อสู้ครั้งนี้ดูดี เหมียวเซินที่ด้านข้างรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย เด็กหญิงตัวเล็กๆแค่ชอบดูความสนุก ถังซานคุณคิดว่าใครจะชนะ เสียงของจริงๆก็ดังขึ้นในใจของถังซาน แน่นอนซูอันยูจะชนะถ้าเขาแพ้เขาจะไม่เสียชื่อเสียงของคุณเหรอ ถังซานตอบแม้ว่าจักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่จะแข็งแกร่ง แต่ถ้าเขาต้องการเปรียบเทียบกับจริงๆจริงๆก็อาจจะไม่ใช่หนึ่งหรือสองคะแนน แย่ลองอ จักรพรรดิอสูรคริสตัลผู้มีอำนาจ มีอำนาจทุกอย่างแม้ว่าสี่คำนี้อาจดูเหมือนไม่ครอบงำแต่การเปลี่ยนแปลงและเนื้อหาทองคำที่แท้จริงในนั้น ฉันเกรงว่าเฉพาะผู้ที่เผชิญหน้ากับจริงๆเท่านั้นที่จะรู้ ซูอันยูเป็นอัจฉริยะที่ชาญฉลาดที่สุดที่ฉันพบในการควบคุมกลุ่มมังกรมาหลายปีแล้ว จริงๆพอใจกับคำพูดของทางซานแล้วตอบกลับ โอ้ทำไมคุณไม่ปล่อยให้เขาฟักไข่ของคุณล่ะ ถังซานพูดติดตลก เมื่อเทียบกับคุณมันแย่กว่านั้นมาก จริงๆถ่ายทอดอารมณ์ที่พูดไม่ออกในทะเลจิตวิญญาณของทางซาน บนเวทีการแข่งขันเปลวไฟสีม่วงจุดไฟบนร่างของวู่กวนจูและเขาค่อยๆเกี่ยวนิ้วของเขาไปทางซูอันยูก่อนการเผชิญหน้าระหว่างฟีนิกซ์กับมังกร กลิ่นของดินปืนยังดูหนักมาก ซูอันยูยิ้มเล็กน้อยและวังวนแห่งความมีชีวิตชีวาก็เริ่มปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา แอร์ละลานบ้านของบรรพบุรุษทั้งหมดดูเหมือนจะสว่างขึ้นในขณะนี้ นี่คือการระดมกฎแห่งองค์ประกอบแสง ทันทีที่เกมเกิดขึ้นซูอันยูใช้กฎแห่งองค์ประกอบแสงโดยตรงและเขาไม่ได้วางแผนที่จะทิ้งอะไรไว้เบื้องหลัง ตอนที่ หนึ่งพันสี่สิบสอง ความหมายที่แท้จริงของแสงและฟีนิกซ์เปลวไฟสีดำ วู่กวนจูเห็นว่าอีกฝ่ายใช้พลังของกฎหมายโดยตรง และยังทำให้เกิดกระแสน้ำวนในครั้งแรก ร่างของคนทั้งหมดดูเหมือนจะเรียวขึ้นมาก และอุกกาบาตฟีนิกซ์เพลิงสีม่วงและสีแดงจำนวนนับไม่ถ้วนตกลงมาจากท้องฟ้า ซูอันยูถืออากาศไว้ข้างหน้าเขาเบาๆและในชั่วพริบตาโล่ธาตุแสงขนาดใหญ่ก็ปกคลุมเขาไว้อย่างสมบูรณ์ภายในสามเมตร อุกกาบาตฟีนิกซ์เพลิงสีม่วงตกลงมาชนกับโล่ธาตุแสง นอกจากลักษณะความรุนแรงแล้วเปลวไฟอันเดดที่มีอุณหภูมิสูงมากยังเกาะติดอย่างแรงอีกด้วย และดูดซับโล่ธาตุแสงทั้งหมดทันที ในขณะนี้มองจากภายนอกราวกับว่านกฟีนิกซ์อันเดดที่ห่อหุ้มซูอันยูไว้อย่างสมบูรณ์ จากนั้นสิ่งนี้ก็กินเวลาน้อยกว่าหนึ่งวินาที เปลวไฟสีม่วงแดงเปลี่ยนเป็นสีดำและสีแดง และซูอันยูก็ทะลุผ่านการยึดเกาะของเปลวไฟอันเดดในทันที และธาตุแสงในตัวเขาก็ดูสง่างามยิ่งขึ้นในขณะนี้ ทางซานเข้าใจทันทีว่าซูอันยูแข็งแกร่งแค่ไหน ความเข้าใจในแสงของเขานั้นไม่ง่ายเหมือนองค์ประกอบธรรมดาอย่างแน่นอน แต่ได้ก้าวข้ามขอบเขตขององค์ประกอบและได้มาถึงระดับของแหล่งกำเนิดแล้ว ธาตุแสงถือได้ว่าเป็นธาตุที่ทรงพลัง โดยมีการทำให้บริสุทธิ์รักษาและพลังโจมตีที่ชัดเจนและทรงพลังที่สุดในโลก แอไต่ซูอันยูได้ก้าวไปไกลกว่าองค์ประกอบในสนามแห่งแสง แสงสว่างและความมืดเป็นสองลักษณะที่แตกต่างกัน และเป็นการสำแดงของสิ่งต่างๆสองอย่างด้วย ด้านดีเรียกว่าสว่างด้านเสียเรียกว่ามืด ในขณะนี้แสงที่แสดงโดยซูอันยูไม่ใช่แสงทั่วไปอีกต่อไป แต่เป็นแสงในทุกรูปแบบ ตัวอย่างเช่นในเปลวไฟฟีนิกซ์ของวู่กวนจูมีแสงและความมืดสองด้านตามธรรมชาติในองค์ประกอบของเปลวไฟ จากนั้นซูอันยูที่รับผิดชอบแสงสว่าง สามารถดึงแสงของเปลวไฟฟีนิกซ์ออกมาใช้เอง และรักษาความมืดเพื่อทำลายสมดุลดั้งเดิมของเปลวไฟฟีนิกซ์ นี่ไม่ใช่แค่กฎแห่งแสงในโลกของถังซานเมื่อก่อนนะมีเทพเจ้าแห่งแสงและดูเหมือนว่าเทพแห่งแสงจะควบคุมธาตุแสงได้อย่างสมบูรณ์ แต่เขาเคยต่อสู้กับเขามาก่อนถังซานชัดเจนมากหลายครั้งแล้วว่าแสงของคู่ต่อสู้ไม่ใช่ธาตุแสงเท่ากับความหมายที่แท้จริงของแสง เช่นเดียวกับอาณาจักรเทพโต้หลัวดั้งเดิมเทพแห่งแสงและเทพอาชูราต่างก็เป็นอาณาจักรเทพทำไมเทพแมงมุมจึงเป็นเพียงแค่เทพเจ้าระดับแรกในขณะที่เทพอาชูราเป็นราชาเทพสูงสุด เป็นเพราะสิ่งที่เทพแมงมุมครอบครองนั้นไม่มีอะไรนอกจากกฎแห่งเจตนาฆ่า แต่สิ่งที่เทพเจ้าชูราควบคุมคือความหมายที่แท้จริงขององค์การฆ่า ไม่น่าแปลกใจที่คุณพูดว่าซูอันยูเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดในการสืบทอดเสื้อคลุมของคุณ ในระดับนี้คุณสามารถเข้าใจความหมายที่แท้จริงของแสง และเขายังมีศักยภาพที่จะแซงหน้าคุณ ถังซานกล่าวด้วยอารมณ์ ดังนั้นคุณควรรู้ว่าการต่อสู้เพื่อจักรพรรดิสำหรับคนอื่นยากแค่ไหน เด็กในครอบครัวของฟีนิกซ์อมตะก็มีความสามารถค่อนข้างมาก แต่เมื่อเทียบกับซูอันยูมันไม่เพียงพอจริงๆ เช่นเดียวกับนกกระเรียนมงกุฎแดงจากตระกูลกระเรียนปีศาจน้อย ถังซานไม่ผูกมัด พลังของแสงในเปลวไฟฟีนิกซ์ถูกดึงออกไป และวู่กวนจูไม่ได้แสดงความประหลาดใจมากนักเมื่อมองดูไฟที่ตายของเขา และกฎแห่งแสงของซูอันยูก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆต่อหน้าเขา ที่ซูพลังแห่งกฎหมายของคุณมีความหมายที่ฉันไม่รู้จะอธิบายอย่างไร วู่กวนจูพูดกับซูอันยูด้วยรอยยิ้ม และไม่มีความผันผวนทางอารมณ์มากนักเมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่เอื้ออำนวยในสนาม เปลวไฟของคุณเช่นกันตอนนี้คุณควรจะแข็งแกร่งกว่าที่เคยเป็นมา ซูอันยูยังตอบด้วยรอยยิ้ม ไม่มีทางพลังแห่งแสงในเปลวไฟอันเดสจะส่งผลต่อความรู้สึกของฉันเกี่ยวกับสายเลือด และเมื่อฉันต่อสู้กับพี่ซูฉันจะก้าวหน้าได้จริงๆเท่านั้น น้ำเสียงของวู่กวนจูค่อนข้างสงสารและคาดหวังเล็กน้อย มันเป็นเพียงว่าในการต่อสู้ของจักรพรรดินี้ ฉันสามารถไปที่นี่เท่านั้น มาเถอะช่วยข้าไปสู่นิพพานด้วยแสงของเจ้า วู่กวนจูก็หัวเราะออกมาทันที ซูอันยูไม่ได้พูดอะไรมากผู้เล่นเหล่านี้รู้จักกันมานานแล้ว ปกคลุมด้วยกฎแห่งแสงครั้งนี้ไม่เพียงแต่ไฟฟีนิกซ์ของวู่กวนจูเท่านั้นที่ถูกดูดซับแต่ยังรวมถึงตัวเขาเองด้วย ชั้นของพลังแห่งแสงถูกถอดออกโดยซูอันยู และลมหายใจของวู่กวนจูเริ่มลดลงอย่างรวดเร็วและในไม่ช้าก็ตกสู่ระดับของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ แต่จักรพรรดิอมตะบนอัฒจันทร์ไม่ได้กังวลแม้แต่น้อย ตรงกันข้ามมีแม้กระทั่งความคาดหวังบางอย่าง กฎแห่งแสงมีมากมายและใครก็ตามที่มีสายตาที่เฉียบแหลมสามารถเห็นได้ว่าซูอันยูไม่ได้ต่อสู้กับวู่กวนจูแต่กำลังช่วยให้เขาชำระเลือดของเขาให้บริสุทธิ์ วู่กวนจูเป็นสายเลือดกลายพันธุ์จริงๆเนื่องจากแม่ของเขาเป็นนกฟีนิกซ์สีดำในไฟฟีนิกซ์ของเขา พลังแห่งความมืดจึงยิ่งใหญ่กว่าพลังแห่งแสง ตอนที่ หนึ่งพันสี่สิบสาม สถานการณ์ของเซียวเหมย ความมืดแบบนี้ไม่ส่งผลต่อพรสวรรค์ของวู่กวนจูแต่ทำให้เปลวไฟของเขาแข็งแกร่งขึ้น นอกเหนือจากชีวิตที่ไม่มีที่สิ้นสุดและการยึดเกาะของไฟอันเดดแล้วยังมีความสามารถในการกัดกร่อนอีกด้วย นี่คือเหตุผลที่จักรพรรดิอู่ถงดูเหมือนจะมีความเห็นเกี่ยวกับจักรพรรดิอมตะ ในฐานะจักรพรรดิสององค์ที่รู้จักกันทั่วทั้งทวีป จักรพรรดิอสูรอมตะได้ให้กำเนิดบุตรกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ดังนั้นจักรพรรดิอู่ถงจะยอมแพ้ง่ายๆได้อย่างไร ขณะที่ซูอันยูดึงพลังแห่งแสงของวู่กวนจู ออกไปความมืดก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆและเปลวไฟฟีนิกซ์สีม่วงแดงดั้งเดิมของเขาค่อยๆกลายเป็นสีม่วงเข้ม ประมาณครึ่งชั่วโมงต่อมาวู่กวนจูในสนามกลายเป็นไข่ฟีนิกซ์สีม่วงเข้ม และซูอันยูถอนกฎแห่งแสง จักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์มาที่เวทีเพื่อประกาศผลการแข่งขันและนำไข่ฟีนิกซ์กลับคืนมา ใบหน้าของจักรพรรดิปู่ถงมืดมนจนเกือบจะหยดด้วยน้ำ ในเวลานี้จักรพรรดิปีศาจอมตะจะแน่นอน ไม่กล้าแสดงออก มีการต่อสู้ที่น่าตื่นเต้นอย่างยิ่งเก้าครั้งในหนึ่งวันแม้ว่าวิธีการสิ้นสุดจะแตกต่างกัน ไม่ต้องสงสัยเลยว่ารอบแรกขององค์การรีแมตช์ขององค์การต่อสู้เพื่อจักรพรรดิได้จบลงอย่างสมบูรณ์แล้ว ในบรรดารายการเลื่อนตำแหน่งทั้งหมดมีผู้เล่นหญิงเพียงสองคนเท่านั้น คือเซียวเหมยเผ่าอสูรนกยูงและเผ่ามังกรปีศาจทมิฬเมนเตไซ มีผู้เล่นชายอีกมากมายจินเหมียวหลิน แห่งตระกูลต้นไม้น้ำเงินทอง หมิงเฉินแห่งเผ่าแมมมอธทองคำจินอันกัวแห่งเผ่าบีมอน ซูอันยูแห่งเผ่ามังกรแสงและคนที่ต้องการแพ้ แต่ฝ่ายตรงข้ามจะไม่ปล่อยให้พวกเขาแพ้เอ็กอวนและราชาลี่อย่างที่เอาชนะราชาอสูรที่ไม่มีที่สิ้นสุด ต่อมาจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ปรากฏตัว ครั้งแรกแสดงความยินดีกับผู้เล่นที่ยังคงอยู่และประกาศข่าวว่ารอบที่สองขององค์การแข่งขันรีแมตช์จะดำเนินต่อไปในสามวันการต่อสู้ของวันนี้มาถึงอย่างสมบูรณ์ หลังจากที่ทางซานนำกลุ่มต้นไม้น้ำเงินทองกลับไปที่โรงแรมเสือขาวเขาได้ส่งผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่และเหมียวเซินออกไปในบริเวณที่หลบหนีและขึ้นไปที่ชั้นบนสุดของจักรพรรดิปีศาจเสือขาวทันที หลังจากออร่าของตัวเองออกมาหลังจากนั้นไม่นานร่างของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็ปรากฏตัวต่อหน้าถังซาน เสี่ยวเหมยเป็นอย่างไรบ้าง ถังซานกังวลเล็กน้อยในเวลานี้เขารู้ว่าเจตนาของดาบเทวะเทวะครอบงำเพียงใด และเขากังวลมากเกี่ยวกับสถานะปัจจุบันของเสี่ยวเหมยหลังจากปล่อยการทดลองของชูรา ตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองส่งผลบลูโกในระดับของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ และสภาพของเธอก็มีเสถียรภาพโดยทั่วไป ราชาปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่เหลือบมองถังซานด้วยท่าทางแปลกๆ จินเหมียวหลินนั่นคุณเหรอ จินเหมียวหลินแซงทำเป็นอ่อนแอและใช้หอกมังกรครึ่งแสง โดยรู้ว่ากลุ่มต้นไม้ท้าทายวิญญาณมีเทคนิคในการควบคุมจิตสำนึกทางจิตวิญญาณ แต่ก็ยังปลดปล่อยการทำลายล้างของมังกรที่ดุร้าย การกระทำทั้งหมดนี้คล้ายกับถังซานในดวงตาของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ ฉันยังหลบตาคุณไม่ได้ ถังซานยิ้มอย่างช่วยไม่ได้ คุณฆ่าคิงคองคนนั้นด้วยเหรอคุณทำได้ยังไงคุณมั่นใจแค่ไหนที่จะลวงจิตสำนึกของบรรพบุรุษต้นไม้ ใบหน้าของจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวเริ่มเคร่งขรึม เรื่องมันยาวฉันบอกคุณตอนแรกกว่าฉันมีความสามารถที่จะได้รับเลือดของเผ่าพันธุ์อื่นและเมื่อฉันออกไปท่องเที่ยวฉันก็ปลอมตัวเป็นสัตว์ประหลาด ใครจะรู้ว่ามันเกิดขึ้นเป็นพิเศษกับตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองในทำนองเดียวกัน ผลลัพธ์ก็ถูกนำกลับคืนจากนั้นฉันก็ดูดซับพลังสายเลือดจากบุคคลที่นำฉันเข้าสู่ตระกูลต้นไม้น้ำเงินทอง แล้วฉันก็เห็นบรรพบุรุษของต้นไม้นั้นและได้ปลุกส่วนหนึ่งของจิตสำนึกของบรรพบุรุษผ่านพลังแห่งความโกลาหล หลังจากได้รับอนุมัติจากเขาคุณจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เมื่อฟังคำพูดของทางซานจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็แสดงท่าทีพูดไม่ออกอีกครั้ง เจ้าโชคดีอย่างนั้นหรือ บางทีมันอาจจะเกี่ยวข้องกับสายเลือดของตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ ถังซานตอบ หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงของจิ้งจอกสวรรค์โชคของเขาอาจไม่ดีนัก บางทีก็ปลิงตัวอื่นจะทำหน้าที่เป็นตระกูลต้นไม้สีน้ำเงินทอง และตัวตนของเขาจะถูกเปิดเผยในเวลานั้น ฝ่าบาทท่านต้องช่วยข้าเก็บความลับอัตลักษณ์นี้จะยังเป็นประโยชน์กับข้าในอนาคต ถังซานกล่าวกับจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ โอเคฉันยังไม่รู้จักคุณเลยไปเถอะฉันจะพาคุณไปหาเซียวเหมยก่อน จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวเห็นด้วย แสงและเงาเปลี่ยนไปทางซานได้ติดตามจักรพรรดิปีศาจเสือขาวไปยังห้องที่อบอุ่นมากในวังเสือขาวในขณะนี้ นอกเหนือจากซูฉิน เสี่ยวเหอแล้วทางซานรู้สึกคุ้นเคยกับหลินซีโม่เล็กน้อย ดูเหมือนว่าจะเป็นความจริงตั้งแต่เสี่ยวเหมยปล่อยการทดลองของชูรา เขาไม่เคยเห็นจักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คริสตัลผู้นี้ในโซนการดูของจักรพรรดิ ในเวลานี้เสี่ยวเหมยขมวดคิ้วและนั่งอยู่บนเตียงใหญ่ภายในห้อง หยดสองสามหยดจากหน้าผากของเขา ราวกับว่าเขากำลังทุกข์ทรมานจากบางสิ่งที่เจ็บปวด